สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับที่มีช่อง YouTube มีคลิปแล้ว แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะติดแท็กผลิตภัณฑ์ยังไงนะครับก่อนอื่นก็ไปเลือกนะครับคลิปวิดีโอที่ต้องการจะ ติด แท็กผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ ผมก็จะพยายามเลือก คลิปที่ยอดวิวเยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อที่ ผู้ชมเขาจะได้เข้าดูอ่ะสมมุติประมาณนี้เนาะ นะครับทั้งอ่ะเข้าไปจุดสามจุดแล้วก็แก้ไข นะครับ <coughs> จะแก้ไขแล้วเลื่อนขึ้นนะครับทั้งล่างเลยจะเห็นคำว่าติดแท็กผลิตภัณฑ์จิ้มเข้าไปตรงนี้ นะครับไม่เห็นอะไรให้จิ้มที่คำว่าร้านค้านะครับแล้วติ๊กผู้ขายครับ Shopee แล้วก็ใช้สักครู่จะมีรายการสินค้ามาให้เราอ่าเลือกนะครับผมก็เลือกประมาณสักสิบรายการเนาะ อ่านี่ก็เลือกหนึ่งไม่รู้แหละเอาไปมั่วๆเลยก็ได้ <laughs> นะครับที่มันเข้ากับรายการสินค้าเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรข้างล่างจะบอกว่าห้าแล้วนะครับห้ารายการแล้ว หก เจ็ด อ่าแปด จอเยอะๆเลยของแพงๆนี่แหละนะครับ เก้าละอีกอันนึงอ่ะสิบเอาสักสิบก็พอนะครับผลิตภัณฑ์ที่ติดแท็กและสิบรายการด้านล่างจะมีบอกไว้จากนั้นก็กดเสร็จสิ้น จากนั้นก็บันทึกนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวพอมีคนซื้อก็ค่อยเข้าไปเช็คที่ตรงสร้างรายได้นะครับยังไงก็ลองเอาไปทำดูกันได้ครับ